สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าแล้วมาดูซิว่า ดาวที่โคจรบนท้องฟ้านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์สุภเคราะห์ จะมีอิทธิพลต่อลัคนาท่านอย่างไร การพยากรณ์นี้ก็เป็นการพยากรณ์แบบ ทั่วๆไปนะฮะเป็นแบบพยากรณ์ในในทางสาธารณะ ก็ใช้ลัคนาเป็นตัวตั้ง ถ้าท่านมีผูกดวงแล้วลัคนาอยู่ในราศีกันก็ดู ฟังคำพยากรณ์อันนี้ได้เลย หรือบางคนไม่ทราบเวลาเกิดเนี่ย อาจจะสอบถามว่า เอ๊ะ ราศีใช้คำว่าราศีนะ ไม่ใช่ลัคนา ราศีกันเนี่ยวันที่เท่าไร สิบ สิบหก สิงหาหรือมาสิ้น สิบเจ็ด กันยาหรือ ยี่สิบเอ็ด สิงหามาสิ้น ยี่สิบเอ็ด บางทีเราไปดูปฏิทินเนี่ยมันอาจจะไหล เขาเรียกว่าหลายสำนักนะฮะ บางทีปฏิทินสุริยะญาติปฏิทินนิรายนะ ปฏิทินยูเรเนียนอะไร ท่านเปิดปฏิทินแล้วดวงอาทิตย์ท่านอยู่ราศีกัน ท่านก็ดูตรงนี้ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะนะครับ เอามาดูกัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยตั้งแต่ดาวพระราหูย้ายเข้ามาเมื่อเดือนตุลาเนี่ยเข้ามาเล็งเลยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท และอยู่นานด้วย ก็ไปไล่ทักษาท่านแหละว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นกาลีก็ยุ่งหน่อยนะครับ ถ้าไม่เป็นกาลีก็จะเบาหน่อย ทีนี้พระราหูมันมีทั้งให้คุณให้โทษนะ ไม่ได้ว่าให้โทษอย่างเดียวนะครับ เล็งดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นอยู่ในภพอริทำมุมปลายหอก ดาวพฤหัสอยู่มรณะปลายหอกมาจากท่านเลย ท่านเจอดาวใหญ่ๆ เขาเรียกว่าดาวตรีเทพนะครับ ทำมุมค่อนข้างจะแข็งกระด้างมาสู่ท่าน เรียกว่าเหนื่อยนะฮะ เหนื่อยอยู่ น่าจะเหนื่อยอีกหลายปีนะดูแล้วนะครับ ทีนี้เหนื่อยนะมันไม่ใช่ว่าท่านท้อแท้นะเหนื่อย บางคนมันเหนื่อยแล้วสำเร็จ บางคนเหนื่อยไม่สำเร็จ ทีนี้มาดูในเดือนนี้ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวท่านเนี่ยเดิน เอ่อ ได้ตำ เขาเรียกว่าเดินอยู่ใน มุมที่ดี แต่ว่าเดินถอยหลังก็แสดงว่า ท่านเนี่ยกำลังจะมาถูกทางแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเก่า ในชีวิต ปัญหาเก่าในเรื่องงานที่ต้องแก้ไข ท่านก็ต้องเป็นช่วงของการสะสางไปนะครับ และ เพื่อที่จะไป ก้าวไปสู่เรื่องใหม่ๆนะครับ เอาเป็นว่า ในช่วงสิ้นปีนี้เป็นการเคลียร์นะครับ ปัญหางานปัญหาการปัญหาชีวิตของท่านนะครับ พอสมควร เออ แต่ในใน ในเดือนนี้ จริงๆแล้วมันคาบเกี่ยวมาตั้งแต่ประมาณพฤศจิกามาแล้วนะครับการที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์เนี่ยโคจร เข้ามายังภพสหัชชะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังพรรคพวกเพื่อนฝูง อาจจะทำให้ท่านได้หลงละเลงหรือนำความเสียหายมาให้แต่ที่สำคัญคือ มันอยู่ภพสหัชชะมันแปลว่าการเดินทางติดต่อความสัมพันธ์สำหรับท่านที่มี ดาวพระเสาร์หรือดาวมฤตยูหรืออยู่ร่วมกันเลยในภพ ไอในราศีพิจิกเนี่ย นะครับ อาจารย์ต้องเตือนว่าต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ นะครับในราศีพิจิกหรือในราศีพฤษภเนี่ยถ้าดาวพระเสาร์มฤตยูอยู่เนี่ยเพราะว่า ดาวชุดเนี่ยเป็นดาวค่อนข้างที่จะเป็นถึงเลือดถึงเนื้อ ถึงความเสียหายถึงเกี่ยวกับเรื่องเนื้อตัวและทรัพย์สินนะครับโดยเฉพาะไปดูพระราหูนี่มัน กระทบไปถึงทรัพย์สินท่านเลย ขับรถขับลาระมัดระวังเดินทางไปไหนระมัดระวังตัวนะครับในช่วงของตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกมาจนถึง ประมาณกลางๆเดือนนี้นะครับก็มันช่วงฤดูเดินทางด้วยสิฤดู เทศกาลบางที่ก็อาจจะเคลียร์งานกันนะครับก็ เดินทางไปไหนระมัดระวังนะครับอย่าใช้ความเร็วให้มันมากนัก มาดูทางด้าน การเงินนะครับ การเงินของท่านเนี่ย มันดีขึ้นนะครับดีขึ้นมาตั้งแต่พระราหูย้ายออกแล้วนะครับ พระราหูย้ายออกจากภพมรณะเนี่ย ก็ทำให้การเงินของท่านเนี่ยดีขึ้นและประกอบกับดาวพระศุกร์ดาวการเงินของท่านในเดือนนี้ มันได้ตำแหน่งเกษตร นะครับ คงที่ เงิน จะรู้สึกผ่อนคลายขึ้นหมายถึงว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยมันจะผ่อนคลายขึ้นและมันได้รับกระแสจากดาวพระพฤหัสก็หมายความว่า ทุกอย่างที่มันติดขัดมันจะเริ่มโฟขึ้นหรือเห็นทิศทางที่จะดีขึ้นหรือเงินที่เจรจาติดต่อดีลเอาไว้เนี่ย มันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้น หรือการได้รับไปขอความ ขอร้องช่วยเหลือจากใครเนี่ย มันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับในเดือนนี้นะครับแต่ว่าอยู่ในขั้นเจรจาให้เกิดความชัดเจนหรือเริ่มที่จะกระเตื้องบ้างแต่ยังไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวท่านรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ การเงินของท่านมันก็จะเริ่มส่งผลดีขึ้น ในเดือนนี้เรียกว่าเคลียร์เรื่องเก่าๆออกไปทั้งหมดนะครับ หุ้นส่วนคู่สัญญาที่จะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องการเงินขอให้ระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นดาวบาปเคราะห์เข้ามาทำมุมสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างนะครับบางทีอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงให้เราจะต้อง เอ่อ ต้องคบคิดให้ละเอียดนะครับอย่ามองแต่ทางได้ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักดาว พระราหูมันเข้าไปก่อกวนน่ะเป็นพินทุบาทและดาว ในภพปัตตนิกก็โคจรไปยังภพมรณะ นะครับ ไปยังภพมรณะดังนั้นเนี่ยบางทีบางคนก็อาจจะคู่ครองมีเหตุที่จะต้องสับเปลี่ยนโยกย้าย ที่อยู่พัดถิ่นหรือ <coughs> แยกกันอยู่นะครับไม่ไม่ได้แยกสถานะเนี่ยอาจจะมีความ <coughs> พัดพรากห่างไกลกันโดย ความจำเป็นอะไรก็ตามทีนะครับ ก็ ท่านเอง ก็จะต้องคอยดูแลทั้งระยะใกล้ระยะไกลบางคนก็คู่ครองคนรักอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วย ต้องระมัดระวัง นะครับ โรคที่มันมาแบบรวดรวดเร็วนะครับกระทันหัน บางคนก็ต้องระมัดระวังใจตัวเองนะครับเพราะดาวบาปพระเคราะห์นี่มันเข้ามายั่วยวน นะครับและดาวพระพฤหัสดาวศีลธรรมเนี่ยมันก็ไปอยู่ภพมรณะดังนั้นเนี่ย ท่านอาจจะถูกยั่วยวนจากกิเลสตัณหาหลายประการต้องควบคุมตัวท่านให้ดีพอสมควรนะครับเพื่อให้ความ รัก ที่มีอยู่มันมั่นคงนะครับ อ้าว ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ประสบความสำเร็จเคลียร์เรื่องเก่าเพื่อที่จะไป ประสบกับเรื่องใหม่ๆที่ดีขึ้นในชีวิตขอให้ท่านโชคดีนะครับในตลอดสิ้นปีนี้และกลับมาพบกันในเดือนหน้าและปีหน้าต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ